สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำยานะครับสำหรับใช้ทาแผลทุเรียนนะ ไม่ว่าจะเป็น แผลที่เกิดจากแมลงนะครับ ไปกัด ตรงเปลือกลำต้นนะ หรือว่าแผลที่เกิดจากเชื้อรานะครับ หรือแผลที่เกิดจากการตัดแต่งกิ่งนะครับ เป็นยาทาแผลนะ ซึ่ง ผมเองเนี่ย ก็ใช้ตัวเมทาเล็กซิลนะครับเมทาเล็กซิลมันเป็นชื่อเคมีนะเมทาเล็กซิลนะครับ มันจะมีหลายๆยี่ห้อนะครับในท้องตลาดแต่ที่ผมใช้อยู่ก็คือจะเป็น ชนิดผงสีออกชมพูชมพูนะครับ เป็นเมทาเล็กซิลนะ ตัวเมทาเล็กซิลเนี่ย ของเขาคือใช้ป้องกัน เชื้อราเลยนะครับ คือเชื้อราเนี่ยเป็นตัวป้องกันเชื้อราเลยนะ อย่างเช่นโรคพวกโรคโคนเน่ารากเน่านะครับหรือเป็นแผลที่ลำต้นนะที่เกิดจากการทำลายของเชื้อราหรือแม้กระทั่งโรคใบติดนะก็คือเป็นโรคของทุเรียนที่ สาเหตุมาจากเชื้อรานะครับ ก็คือจะใช้เมทาเล็กซิลได้นะ แต่มันมีอย่างอื่นนะครับ มันมีเคมีอย่างอื่นที่ใช้ได้นะ อย่างเช่นพวก copper hydroxide copper oxychloride พวกเฮกซะโคนาโซลพวกนั้นนะครับ พวกนั้นคือใช้ฉีดพ่นนะ แต่ตัวเมทาเล็กซิลเนี่ยมันจะมีข้อดีกว่าพวกเคมีชนิดอื่นก็ตรงที่ว่าเขาใช้ได้ทั้งฉีดพ่นทางใบนะครับ ใช้ได้ทั้งทาแผลนะครับ แล้วก็ใช้ได้ทั้ง ฉีดพ่นทางดินนะ เมทาเล็กซิลเขาจะออกฤทธิ์นานกว่านะครับ ตัวยาชนิดอื่นนะครับ อย่างของผมนะครับ ผมก็จะใช้ทาบาดแผลนะ ในกรณีที่แมลงไปกัดเปลือกนะครับ หรือว่าเริ่มมีเชื้อราเข้ามาทำลายที่เกาะอยู่ตามเปลือกต้นนะครับ หรือตอนที่เราตัดแต่งกิ่งนั่นเองนะครับ ผมก็จะใช้ทาแผลด้วยนะ ก็คือเป็นยาทาแผลของทุเรียนได้นะครับ อย่างต้นนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยมันจะมีสีชมพูเห็นไหม แต่ตอนนี้พอดีเมื่อคืนมันฝนตกนะครับ มันก็เลยไม่ชัดเท่าไหร่แล้วเห็นไหมที่โคนต้นเห็นไหมครับ มันจะมีสีชมพูอยู่ที่ผมทาอยู่ อันนี้พอดีผมพบ เชื้อราตัวใบจุดสาหร่ายนะครับ มันขึ้นอยู่ที่ลำต้นของต้นทุเรียนนะ ผมก็เลยใช้ตัวเมทาเล็กซิลเนี่ยมาทานะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ผมได้มีการตัดแต่งกิ่งออกไปนะครับ ตัดแต่งกิ่งที่ติดข้างๆเนี่ยออกไปกิ่งที่มันเล็กๆนะครับ ผมก็ใช้เมทาเล็กซิล ผสมน้ำทาเหมือนกันนะครับ ส่วนการใช้งานนะการใช้งานสำหรับ ทางใบนะครับสำหรับที่คนที่จะฉีดพ่นทางใบนะครับ ก็คือสามารถพ่นได้หมดเลยนะคือพ่นทางใบพ่นกิ่งก้านพ่นลำต้นไปด้วยนะก็คือใช้เมทาเล็กซิลนะครับ10 กรัมต่อน้ำ20 ลิตรนะผสมน้ำ20 ลิตรเสร็จก็มาฉีดพ่นทางใบนะครับมันจะช่วย แก้ปัญหาโรคใบติดได้นะครับโรคเชื้อราที่เกาะตามลำต้นได้ด้วยนะอย่างพวกโรคใบจุดสาหร่ายพวกนี้นะครับที่มันเป็นเชื้อราเกาะตามลำต้นได้ อย่างที่สองก็คือ ฉีดดินนะครับฉีดดินฆ่าเชื้อราในดินก็คือช่วยรักษาโรครากเน่าโคนเน่านะครับก็ใช้อัตราส่วน20 กรัมนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับผสมเสร็จแล้วก็มาราดบริเวณโคนนะครับบริเวณรากเขาได้เลยนะครับช่วยฆ่าเชื้อรา ที่เป็นสาเหตุของโรครากเน่าโคนเน่านะ ส่วนทาแผลนะครับทาแผลหรือทาลำต้นพวกนี้อย่างเช่นไฟทอปเซอร่าเนี่ยไอเชื้อไฟท็อปที่มันเกิดที่ลำต้นนะครับก็คือมันจะเป็นแผลแล้วก็มันจะมีน้ำสีน้ำตาลเยิ้มๆออกมาจากลำต้นเนี่ยก็ใช้ได้นะก็คือใช้อัตราส่วน100 กรัมนะครับต่อน้ำ1 ลิตรนะ100 กรัมต่อน้ำ1 ลิตร ทาแผลนะครับ อาจจะเป็นแผลที่เราตัดกิ่งก็คือเราตัดกิ่งออกเราก็ทาเลยนะครับทาแผลไว้เลยเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อรามันเข้าไปได้ทางแผลของ ที่เราตัดแต่งกิ่งนะหรือถ้าเป็นเชื้อไอตัวโรคไฟทอปเทอร่าเนี่ยเราก็ขูดนะครับขูดบริเวณที่มันเป็นน้ำเยิ้มๆออกมาแล้วก็ขูดเปลือกทุเรียนออกนะครับแล้วก็ผสม100 กรัมต่อน้ำ1 ลิตรนะทาไปเลยก็ได้นะครับอย่างผมเองเนี่ยตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ก็คือผมจะใช้อยู่ ทาตอนผมตัดแต่งกิ่งนะครับผมก็จะทาป้องกันเชื้อรานะครับแล้วก็ผมจะทาบริเวณจุดที่ผมเห็นเชื้อรา ใบจุดสาหร่ายที่มันเกาะตามกิ่งตามลำต้นน่ะผมก็จะทาตรงนั้นด้วยนะแต่ผมยังไม่ได้ราดดินนะครับเพราะผมยังไม่เจอโรครากเน่าโคนเน่าเนี่ยในแปลงผมเนี่ยยังไม่เจอนะครับ <coughs> ยังไม่เจอโรคนี้แล้วก็โรคใบติดผมก็ยังไม่เคยพ่นนะครับเพราะผมก็ยังไม่เจอเหมือนกัน คือผมเจอแล้วผมใช้วิธีการอื่นแก้ปัญหาไปก่อนนะครับมันก็ ใช้ได้นะครับอย่างเช่นพวก copper oxychloride นะครับ copper hydroxide พวกนั้นนะเฮกซะโคนาโซนพวกนั้นนะมันก็หายนะครับ ซึ่งเชื้อรามันก็จะเกิดการดื้อยาได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราก็สมควรที่จะเปลี่ยนกลุ่มกันบ้างนะครับแล้วถ้า อย่างของผมเองเนี่ย ผมจะใช้ตัวเฮกซะโคนาโซนเนี่ยเป็นตัวหลักนะครับก็คือผมจะใช้ตัวเฮกซะโคนาโซนฉีดพ่น บ่อยที่สุดกว่าตัวอื่นนะเพราะว่าผมต้องการให้ ตัวเฮกซะโคนาโซนเนี่ยเป็นตัวกำจัดเชื้อราเบื้องต้นให้ผมนะครับแต่ถ้ามันเกิดโรคขึ้นมาแล้วอย่างช่วงหน้าฝนเนี่ยโรคเชื้อรามันก็จะมาเยอะนะครับโรคใบติดโรคใบจุดสาหร่ายมันก็จะมาเยอะนะครับผมก็จะใช้วิธีการแก้ปัญหา Copper นะครับใช้ copper ในการรักษานะครับอย่าง ที่ผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ไอ้ที่โรคจุดสาหร่ายมันขึ้นตามลำต้นนะ ผมก็หยุดตัวเฮกซะโคนาโซลนะครับแล้วก็มาฉีด copper นะครับ ในการรักษาโรคจุดสาหร่ายนะครับพอมันแห้งแล้วโรคใบจุดสาหร่ายมันหายแล้วผมก็หยุด copper นะครับ หยุด copper เลยแล้วก็มาใช้ เฮกซะโคนาโซลต่อนะครับ แล้วก็ ตัว เมทาเล็กซิลเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับผมจะใช้ทาแผลนะผมจะผสมทาแผลนะครับ หลักๆเลยตอนนี้เลยที่ใช้อยู่ก็คือผสมทาแผลนะครับป้องกันเชื้อรา จากการสังเกตดูแล้วนะครับแผลมันก็จะแห้งดีนะแล้วก็จะไม่มี เชื้อราเข้ามาเกิดเข้ามาเกาะอีกนะครับก็เป็นเคมีอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับเคมีเราไม่ควรที่จะใช้ซ้ำๆเดิมๆนะครับเพราะมันจะเกิดอาการดื้อยาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งแมลงหรือเชื้อรานะครับมันก็มีการดื้อยาได้เหมือนกันนะครับ ก็ ฝากนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับก็ลองทดลองเอาไปใช้ดูได้นะครับตัวนี้ที่ผมใช้อยู่มันก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะผมใช้แค่ไม่ได้ใช้หลากหลายมากนะครับใช้แค่3ตัวนี้นะครับก็คือมี copper นะครับมีเมทาเล็กซิลแล้วก็มีเฮกซะโคนาโซลนะที่ผมใช้ในการกำจัดเชื้อรานะครับซึ่งหน้าฝนเนี่ยบอกเลยครับท่านต้องหมั่นตรวจสอบต้นทุเรียนท่านเลยนะต้องเดินเข้าไปดูทุกต้นตามกิ่งตามก้านอะไรนี่ครับ เชื้อราพวกนี้มันทำให้ต้นทุเรียนตายได้นะอย่างพวกแมลงปีกแข็งหรืออย่างพวกเพลี้ยพวกนี้มันก็แค่ทำให้ยอดแห้งใบร่วงเรารักษาได้ง่ายครับแต่เชื้อราเนี่ย จำเป็นนะครับเชื้อรานี่ต้องรีบกำจัดนะครับเพราะว่าต้นทุเรียนเล็กเรามันจะตายง่ายครับ ขอบคุณที่รับชมครับ